ทำความรู้จักนางเอกงานแน่นที่สุดช่อง3สวยปังระดับลูกรัก มาแรงมากสำหรับเธอคนนี้ มิ้นท์รัญรวี ที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดกำลังมีละคร ดวงใจเทวพรหมตอน ดุจอัปสร ลงจอให้รับชม วันนี้ทางเราเลยพามาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้น รัญชรวีเอื้อกูลวรวัฒน์ชื่อเล่น มิ้นท์ เกิดวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2541 เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน เป็นบุตรสาวคนที่สองมีพี่ชาย1คน น้องชาย1คน จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสุรนารีวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาตรีคณะพัฒนาทรัพยากรมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมีส่วนสูงถึง 177 เซนติเมตร มิ้นท์มีดีกรีเป็นถึงอดีตสาวนักกีฬาแบดมินตันระดับจังหวัดกับใบหน้าสวยใสชวนใจละลาย และมีความสูงระดับนางแบบที่ใช้แสดงความสามารถจนเตะตาใครหลายๆ คนทำให้ถูกทาบทามเข้ามาสู่วงการบันเทิง เธอยังเป็นนักแสดงน้องใหม่ที่เคยฝากผลงานภาพยนตร์เรื่อง Classic Again และละครของทางช่อง3อย่าง ข้ามสีทันดร ด้ายแดง พราวมุก พฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน คือเธอ ซึ่งมิ้นท์รับบทเป็นนักแสดงสมทบ ส่วนผลงานขึ้นแท่นนางเอกนอกจากดุจอัปสรที่ลาจอไปแล้วก็คือกลเกมรัก ที่กำลังถ่ายทำมี โทษฐานที่รักเธอ เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ดวงใจเจ้าเอ๋ย เรียกว่างานแน่นสุดๆ แฟนละครสามารถไปติดตามในไอจีของเธอกันต่อได้ที่ Mintrench